สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวดั้มซิ่งค่ะ ไม่ได้เจอเจอกันนานนะ ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายนะคะทุกคนค่ะ รักษาเนื้อรักษาตัวกันไปก่อน <laughs> เข้าฤดูกาลหน้าร้อนประเทศไทยแล้ว บ่อยากพากเลยฮ้อนแห้งค่ะ มื้อนี้เราก็อยู่นครปฐมนะคะอำเภอบางเลน อยู่ที่ร้านเจ๊จ๋า ร้านสอสันอะไหล่แต่งสิบล้อ ออเดอร์ส่งของรัวๆทั่วประเทศค่ะ ตอนนี้แพ็คส่งแทบไม่ทันนะคะ ทำไม่ทันละตอนนี้ ทำไม่ทันใช่ไหม รอของค่ะ ถ้าออเดอร์เยอะก็ หกล้อใหญ่ไปเลย ถ้าออเดอร์กลางๆก็รถคอกส่งค่ะ ส่งทั่วประเทศนะ สั่งน้อยสั่งมากมีส่งค่ะ อะไหล่แต่งมีทุกอย่างนะคะ นี่
ไอติม
อ่ะทะลุนั่นน่ะ
เออไม่ต้องทำหน้าปูดขนาดนั้นก็ได้
ขายทุกอย่างแม่ค้าก็ขาย
ขาย
คนคนนี้ก็ขายนะคะ
โสดสอง เสมียนร้านนี้โสดทุกคน
เสมียนร้านนี้โสดทุกคน
โสดยำ
โสดย้ำเศร้าค่ะ ฝั่งนั้นก่อนเหรอ แล้วก็อันนี้
อันนี้ต้องขึ้น อ๋อเออไปแล้วสอง มั่วของนี้ของนี้อันนี้ตาม
ก็นั้นของอันนั้นไงของแดงสองของจิกห้า
อยู่นี่ เออ เขียน
นี่แหละเธอยกอันนี้แหละ ไอ้ที่อยู่อยู่นี่คือ ขายหมดแล้วนะคะนี่ ที่เห็นตั้งหน้าร้านนี่คือขายหมดแล้วนะคะ กำลังจะแพ็คส่งรอรถมารับ ขายดีเป็นเทน้ำเทท่า
ถ่ายรูปให้หน่อยไว้ลงงานวันนี้มีงานนะยังไม่
คุณน่ะแอปเบลแห้งคุณน่ะ
ก็สวยกันอย่างก็โสดกันอย่างเนาะ
สวยบอ เอฟ ซี เอฟ ซี ว่าสวยคือเก่าบอ
อย่าถ่วงว่าอ้วนนะ จะไม่อ้วนได้ไงอยู่ร้านข้าวแกงกินข้าวอยู่เบิดมือ
เออไม่ตอนเช้าเป็นแม่ค้าขายข้าวแกง
ตอนเช้าขายข้าวค่ะสายๆมาเปิดร้านอะไร
เปิดร้านอะไร เย็นมาแพ็คของส่ง
ทำทำงานหนักขนาดนี้เอาเงินไปเก็บไว้ไหน เอาเอาเอาตัวเลขไปเก็บไว้ไหน
เอาเงินเก็บไว้ธนาคาร ได้เงินเดือนเดือนเท่าไหร่คะ
เงินเดือนเหรอ เดี๋ยวเขาเอ่ยไว้อย่างวะ ได้ตามปริมาณ
ได้ตามปริมาณ
ปริมาณความแซ่
ล่มเลย
ลงแล้ว ค่ะไม่รู้
เธอไปส่งของใช่ไหมคืนนี้หรือส่งพรุ่งนี้
ไม่รู้ว่าแกจะไปคืน
รถคอกอ่ะ มาอยู่นี่เจ๊จ๋าก็มีลูกสาวเพิ่มนะ ลูกของเสี่ยวสัน ติดกันอย่างกระตังเม เอานี่เด้อทีมงานมาฮอดร้านอะไหล่แล้ว อยากได้อิหยังกะแชตมา มาถึงร้านแล้วอยากได้อะไร inbox มาจะซื้อไป ฝากซื้อเด้อบ่แม่นซื้อฝาก ทุกคน <laughs> มีการเสิร์ฟน้ำอีก อ้าว น้ำเสิร์ฟแล้วค่ะคุณแม่ขา
แป๊บนึง
<laughs> แป๊บหนึ่ง
เนี่ยค่ะ
ไอ้เนี่ยยังไม่นั่นเลย
ช่างมัน มา
อันนี้หวีผมยังเนี่ยอาบน้ำเนี่ย ไปเอาหวีมาไปเดี๋ยวจะหวีผมถักเปียสวยๆ มันร้อน
มาคันเลิกความสวย
แห่งแต่ผมยาวมันห่อนไปแต่หุ่นหวย
ใช่
ปูนกินน้ำท่อมอีก เธอเธอกินน้ำท่อมนะ
เออ ของขึ้นมาลงเลยนะ
บ่ได้เด้อแผลเดี๋ยวแผลปริ
เมียทันว่าได้อยู่เด้ของขึ้นมาลงเลยนะ
บ่ให้บายเด้